This ice half melted and stuck the
Tomorrow just stay home or not?
And
โอ้โห snow.
Oi,
ต้อนรับปีใหม่
Come alive.
Happy New Year, snow coming, darling.
More snow, amazing. It's never like this.
โอ้ยหนาวเย็น อันนี้กำลังเที่ยงคืนกว่าๆของสกอตแลนด์นะคะ ของมาหิมะตก หิมะกำลังตกต้อนรับปีใหม่เลยนะคะนั่นนี่วันนี้วันที่ 1เนาะวันที่ 1 มกราวันที่ 1 มกรา2023นะคะนะหิมะลงมานะคะนะต้อนรับปีใหม่พอดีเลยนะคะเนาะมันมืดนะก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ดู เยอะมากเลยนะตกใส่รถ รถเต็มไปด้วยหิมะแล้วดูโอ้ยมือก็สั่น <laughs> มือก็สั่นนะเพราะมันหนาวนะคะเนาะเราก็มาถ่ายรูปสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเนาะหิมะตกต้อนรับปีใหม่นะคะคุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ถือโอกาสขอสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีพ.ศ. 2023 นะคะเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะนะ โอ้ยหนาวมาก <laughs> แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะเนี่ยติมะหิมะเต็มไปด้วยหิมะหมดแล้วเนี่ยหน้าบ้านน่ะมันมืดนะแล้วก็มันเย็นด้วยเพราะมันเป็นกลางคืนใช่ไหมล่ะก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายตัวบ้านให้ดูนะคะนะ <laughs> โอ้ยหนาวหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนกว่าๆนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเวลาของไทยแล้วก็ของสกอตแลนด์นะคะ อันนี้ขนาดนี้กำลังตกอยู่ด้วยนะคะนะตกอยู่นะเดี๋ยวจะซูมให้ดูแต่ว่ายังพอพังลงแล้วนะคะนะจากเมื่อคืนนี่ตกหนักมากเลยนะคะเนาะโอ้มันก็ไม่เห็นเนาะมันมืดอ่ะสกอตแลนด์7 โมงเช้ายังมืดอยู่นะคะนะเห็นไหมมันยังตกอยู่นะคะ9 โมงนู่นแหละมันถึงจะสว่างนะคะนะยังตกอยู่นะคะนะ